สวัสดีครับผมก็พบกับช่างปาร์คแสมสารนะครับ เหมือนเดิมครับผม วันนี้ก็มี ดอกคาเนะ15นะครับ KA 22 15 นิ้วโครงหล่อนะครับ ก็นี่มีติ๊กเกอร์แถมด้วยนะครับผม ดอกสภาพ 99% ครับ ไว้3นิ้ว 15 นิ้วนะครับ KA 22มีเข้ามา2ดอกครับ นี่ครับโครงหล่อสวยๆครับ สภาพ 99% เลย 900 วัตต์แม็กนะครับผม ตัวนี้ทำเบสได้นะครับ ทำเสียงเบสได้ไว้3นิ้ว สวยๆเลยนะครับ มีติ๊กเกอร์แถมด้วย ก็ สวยๆครับ เอามา แบ่งปันครับ ลูกค้า ดอกละ 1,190 บาทครับ ดอกละ 1,190 ครับผม มีมา2ดอกนะครับ ให้ไวเลยนะครับผม สวยๆครับ ได้ไปคุ้มครับ ประหยัดกว่ามือหนึ่งหลายร้อยเลยครับ นี่ครับ ใหม่มาก สภาพโดยรวมใหม่มากๆครับ ดอกละ 1,190 บาทนะครับ มีติ๊กเกอร์แถมนะครับ ติ๊กเกอร์คันนี้แถมด้วย นี่ครับ ติ๊กเกอร์คันนี้แถม ก็ network ยังอยู่นะครับ network Armature นะครับ 2x1 นะครับ 850 กับ 650 ครับ ตัวนี้ 850 ตัวนี้ 650 ใช้งานปกตินะครับ แค่ติดกาวมาเฉยๆ ก็จะมี ปากลายเลนะครับ ปากลายเลเหลือปากเดียวนะครับ ปากละ 650 บาท ปากละ 650 นะครับ ก็จะเป็นคอลัมน์ก็ยังอยู่นะครับ ไปยากเหลือเกิน ก็ ใบละ 1,200 ครับ เอาใบละ 1,200 ก็พอครับ พร้อมดอกพร้อมฟังนะครับ เป็นแหลม4นิ้ว4ดอก เสียง แหลม1ดอกนะครับ เหมือนกันนะครับ ต่างแค่ขนาดตู้ ใบละ 1,200 ครับผม ส่วน rack นะครับ rack 6U 6U ทาดา 6U ลึก 17 ไม่รวมฝานะครับ วัดไม่รวมฝาลึก 17 6U ก็ไป 2,300 ครับผม ไมลอยตอง 7 ที่เพิ่งลงคลิปไปนะครับ ครับยังอยู่นะครับ ไมลอยตอง 7อาจจะ 2,200 รวมส่งครับ ไมลอยตอง 7 มีแถมชุดย้ายเสาหน้าครับ ส่วนเป็นคอร์ส3ทาง Modify ก็ 1,500ครับ 1,500รวมส่งครับผม ก็ คลิปนี้มาสั้นๆ ส่วน มิกงานช่าง อันโต้ซาวครับก็ไปแล้วนะครับ มีลูกค้าทาง กาญจนบุรีปิดไปแล้วครับ เรียบร้อย ส่วนนี้ดอก ก็เดี๋ยวเตรียมไว้ demo ครับ ของผมเองดอกละห่ำไว้5ครับ โอ้โหนี่พามาชมเฉยๆนะครับ ใหญ่ใหญ่กว่ามืออันนี้ครับ นี่สเปคก็ โฟกัสสเปคครับ sub bass 1,000 วัตต์ max 2,000 วัตต์นะครับ ดอกลำโพงละห่ำ18 นิ้วไว้5ครับ เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ งาน demo ที่ วัดละหารไร่ บ้านค่ายนะครับ หรือวัดหลวงปู่ทิมที่เรารู้จักกันนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ มาชมก็ได้นะครับ demo 4x4 8x8 และรถแห่ 2 วันนะครับ วันที่ 7 กับวันที่ 8 กันยายนนะครับ 7 ที่ 8 กันยา ครับก็ เดี๋ยวมีของเข้ามาก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ แต่โอ้คันนี้สวยจริงๆนะครับ ให้ไวเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ